สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูปัญหาของ เครื่องนะครับที่แต่งใส่สปริงแข็งนะครับ ย้ำนะครับใส่สปริงแข็งครับ จะทำวาล์วไม่ทำวาล์วไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าสปริงแข็งนี่มันก็ จะทำให้ เกือกม้านี่ครับ สึกเร็วนะครับ เพราะสปริงมันแข็งแรงกดมันเยอะนะครับ นี่นะครับ โอเคนะดีนะครับนี่ครับจะขาดแล้วนะครับเหลือนิดเดียวนะครับเหลือเอ็นเลยครับเนี่ย นี่ครับ โอเคครับนี่ครับบางจ่อยเลยครับ นี่ครับ นี่ของสภาพดีจะหยิบมาเทียบนี่ครับ อันนี้ เต็มนะครับ ให้ดูใกล้ๆ เปรียบเทียบกันนะครับนี่ครับ ดูร่องนะครับนี่ครับ ของฝั่งนี้นะครับ คือยังไม่ค่อยสึกนะครับ เนี่ยเห็นมันมนอยู่ข้างในนี่ครับ อันเนี้ยพับจะขาดนะครับแหลมเปียบเลยครับเนี่ยคม ครับเนี่ยแต่นิดเดียวครับเนี่ย ก็ใส่สปริงแข็งก็ต้องหมั่นดูนะครับ ถ้าเกิดม้าขาดนี่ วาล์วหลุดไปนี่ชนลูกสูบ ชนฝาครับเสียหลายตังค์เลยนะครับ นี่ครับนิดเดียวจริงๆครับนี่ครับ โชคดีครับถอดออกมาก่อนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ